เมื่อแม่ผัวเอ่ยคำดูถูกลูกสะใภ้ต่อหน้าทุกคนบนโต๊ะอาหาร ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าคำพูดเพียงประโยคเดียวของลูกสะใภ้ จะทำให้แม่ผัวผู้เคยถืออำนาจต้องเงียบกริบจนทั้งบ้านสถานลูกสะใภ้นั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ไม้แกะสลัก เสียงช้อนกระทบจานดังแผ่วในห้องอาหารเงียบสงัด กลิ่นแกงร้อนลอยคละคลุ้ง แสงไฟสีเหลืองสลัวสะท้อนบนโต๊ะไม้ยาว แม่ผัวหรี่ตา ริมฝีปากโค้งเป็นรอยยิ้มเย็นชา เธอจ้องลูกสะใภ้ราวกับกำลังประเมินราคา เสียงเอื้อนเอ่ยดังชัด กับข้าวฝีมือเธอช่างไม่ต่างจากอาหารตามสั่งข้างถนน อากาศรอบตัวเหมือนหนักอึ้ง ลมหายใจลูกสะใภ้แผ่วเบาแต่สม่ำเสมอ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอกตนเอง เธอวางช้อนลงช้าๆสายตาไม่ไหวเอนแม้แต่น้อย ริมฝีปากค่อยๆขยับเป็นรอยยิ้มบาง เสียงเธอนุ่มแต่ก้องกังวาน บางครั้งอาหารไม่ใช่สิ่งที่เติมเต็มคน แต่เป็นน้ำใจที่ทำให้อิ่มมากกว่า คำพูดตกกระทบบนโต๊ะอาหารราวกับหินหล่นใส่น้ำ เงียบงันทันที แม้แต่เสียงนาฬิกาแขวนยังฟังดูดังเกินปกติ แม่ผัวชะงัก ดวงตาที่เคยแวววาวด้วยความมั่นใจพลันว่างเปล่า ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยแต่ไร้ถ้อยคำจะตอบ ลูกสะใภ้นั่งนิ่ง หัวใจเธอเย็นลงทีละน้อย สายตาเธอจับจ้องไปยังจานข้าวตรงหน้า แสงไฟเหนือศีรษะไหววูบ เหมือนต้องการขับเน้นความเงียบที่เข้าครอบคลุม บรรยากาศบนโต๊ะหนักแน่นยิ่งกว่าเดิม ทุกคนรอบข้างนั่งตัวแข็ง สายตาเบนหนีจากภาพตรงหน้าอย่างไม่กล้าสบ ลูกสะใภ้สูดลมหายใจลึก รสข้าวคำต่อไปขมปนหวาน แต่กลับอบอุ่นในความเงียบที่เธอสร้างขึ้นเองเสียงแก้วน้ำถูกวางลงเบาๆแต่กลับดังก้องในความเงียบที่ปกคลุมทั้งโต๊ะ แม่ผัวขยับเก้าอี้ เสียงเสียดสีไม้กับพื้นกระเบื้องดังแสบหู เธอพยายามหันหน้าหนี แต่สายตากลับไหววูบด้วยความอึดอัด ลูกสะใภ้นั่งตรง แผ่นหลังแข็งแรงราวกับไม่รับแรงกดดันใดๆ แสงไฟส่องกระทบแก้มเธอจนดูสว่างกว่าทุกคนในห้อง จานแกงตรงหน้าค่อยๆเย็นลง กลิ่นหอมที่เคยชวนลิ้มลองกลับกลายเป็นกลิ่นค้างขม เหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง คนในบ้านหลบสายตากันทีละคน เสียงกระซิบแผ่วเบาแทบไม่ได้ยิน แต่ความตึงเครียดยังคงทวีคูณ แม่ผัวกำมือแน่นบนตัก เล็บจิกลงบนเนื้อจนแดงเป็นรอย เธอพยายามกลืนบางสิ่งลงคอ แต่คำพูดกลับติดค้างแน่นจนไม่สามารถเปล่งออกมาได้ ลูกสะใภ้ตักข้าวขึ้นอีกคำ รอยยิ้มบางยังคงประดับบนริมฝีปาก แต่แววตานิ่งลึกเย็นชา เหมือนกำลังจับจ้องการเคลื่อนไหวทุกอย่างตรงข้าม ไฟบนเพดานกระพริบอีกครั้ง เงาร่างแม่ผัวทอดลงบนผนังยาวเหยียด สั่นไหวเหมือนจะพังทลาย ทุกคนรอบโต๊ะไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เสียงนาฬิกายังคงเดิน แต่ทุกจังหวะกลับดังราวกับเสียงค้องประหารลูกสะใภ้วางช้อนลงช้าๆ เสียงโลหะกระทบจานสะท้อนก้องไปทั่วห้องอาหาร แม่ผัวสะดุ้งเล็กน้อย ราวกับเสียงนั้นกระแทกลงบนหัวใจโดยตรง บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก กลิ่นแกงที่เย็นชืดคลุ้งไปทั่ว เหมือนควันหมอกที่กักทุกคนไว้ในความเงียบ ลูกสะใภ้ยกแก้วน้ำขึ้นจิบ เสียงน้ำไหลลงคอชัดเจนเกินควร เธอวางแก้วลงด้วยท่าทีสงบ แล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบแต่แฝงคม ในบ้านนี้ไม่มีใครหิวเพราะรสชาติอาหาร แต่หิวเพราะความรักที่ไม่เคยได้รับ คำพูดนั้นร่วงลงกลางโต๊ะ เหมือนคมดาบที่เฉือนอากาศจนขาดสะบั้น แม่ผัวชะงักดวงตาเบิกกว้าง เสียงหายใจเธอสั่นระรัวเหมือนจะควบคุมไม่อยู่ ริมฝีปากสั่นไหวแต่ไร้คำใดเล็ดลอดออกมา ลูกสะใภ้นั่งนิ่ง เงียบงันราวกับเธอคือผู้พิพากษาในศาลลับ ทุกคนรอบโต๊ะไม่กล้าแม้แต่จะขยับ เงาของโคมไฟแกว่งไหวเหนือศีรษะ ทอดทับลงบนใบหน้าแม่ผัวจนดูบิดเบี้ยวผิดรูป เหมือนภาพสะท้อนความลับที่เธอไม่อยากให้ใครเห็นเสียงนาฬิกาแขวนยังคงเดินต่อ แต่ละวินาทีเหมือนยาวนานจนทิ่มแทงเข้าไปในใจคนทั้งบ้านแม่ผัวหันหน้าหนี แต่ดวงตาไม่อาจซ่อนความสั่นคลอนภายในได้ มือที่เคยวางมั่นคงบนตัก กลับสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด เสียงหายใจเธอถี่รัวราวกับคนที่กำลังถูกกดทับ ลูกสะใภ้ไม่ละสายตา ความนิ่งสงบของเธอกลับยิ่งทำให้ทุกคนรอบข้างรู้สึกอึดอัด เหมือนห้องทั้งห้องถูกบีบให้แคบลงทุกที คนในบ้านเริ่มขยับตัวช้าๆ บางคนเหลือบมองแม่ผัว บางคนก้มหน้าลงไม่กล้าสบตาใคร เสียงเก้าอี้ไม้เอียดอาดดังขึ้น แม่ผัวค่อยๆลุกยืน สีหน้าเธอแข็งเกร็งแต่แฝงความพ่ายแพ้อย่างชัดเจน ลูกสะใภ้ยังคงนั่งนิ่ง รอยยิ้มบางบนริมฝีปากไม่เปลี่ยนแปลง สายตาเธอยังคงคมชัด เหมือนกำลังท้าทายให้ใครบางคนก้าวเข้ามา เงาบนผนังยาวเหยียด สั่นไหวตามแสงไฟที่กระพริบ ทุกอย่างในห้องเหมือนหยุดนิ่งในห้วงวินาทีนั้น ความเงียบแผ่กระจายไปทั่ว เหมือนกำลังจะเปิดเผยบางสิ่งที่ถูกซ่อนเร้นมานานแม่ผัวยืนนิ่งกลางห้อง เสียงหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบได้ยินชัด แววตาที่เคยทรงอำนาจ พลันพร่ามัวเหมือนกำลังถูกเผาไหม้จากภายใน ลูกสะใภ้ก้มหน้าลงช้าๆตักข้าวเข้าปากอย่างไม่รีบร้อน รสชาติขมผสมหวานแต่ลิ้น เหมือนชัยชนะที่แฝงรอยบาดแผลลึก คนในบ้านยังคงเงียบ แม้แต่เสียงลมหายใจยังฟังเหมือนต้องระวัง ไม่มีใครกล้าเปล่งถ้อยคำใดออกมา แม่ผัวกัดริมฝีปากแน่น สีหน้าเปลี่ยนเป็นแดงจัด ดวงตากรอกไปมาเหมือนหาทางรอดจากความอับอาย ลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้น สายตาคมกริบว่าผ่านแสงไฟ เธอเอ่ยประโยคใหม่ เสียงเธอนุ่มแต่แฝงแรงกดดันจนทุกคนสถาน บางครั้งความเงียบของคนหนึ่ง ก็ทำให้เสียงดังของอีกคนหายไปตลอดกาล แม่ผัวชะงัก เหมือนร่างทั้งร่างถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ริมฝีปากอ้าเล็กน้อย แต่ไม่อาจเปล่งเสียงใดออกมา โต๊ะอาหารยังคงเต็มไปด้วยอาหาร แต่ไม่มีใครกล้าขยับช้อนอีกต่อไปเงาไฟแกว่งไหวบนผนัง ทอดทับร่างแม่ผัวที่ยืนนิ่งไม่ขยับ กลิ่นแกงที่เย็นชืดเริ่มคลุ้งแรงขึ้น เหมือนจะบีบคั้นให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด เสียงนาฬิกาเดินต่อไป ติ๊กติ๊กติ๊ก แต่ละวินาทีเหมือนเข็มกรีดลงบนผิวใจ ลูกสะใภ้หายใจยาว เธอไม่เร่งไม่ช้า แต่ความสงบของเธอกลับเหมือนแรงกดมหาศาล สายตาคนในบ้านสั่นไหว เด็กเล็กมองด้วยความไม่เข้าใจ ผู้ใหญ่ก้มหน้าลงราวกับยอมรับเงื่อนไขที่ไม่มีใครพูดออกมา แม่ผัวเริ่มก้าวถอย เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นก้องสะท้อน แต่ละก้าวเหมือนถูกลากด้วยความหนักอึ้ง ลูกสะใภ้นั่งนิ่ง มือเธอวางบนตักอย่างมั่นคง สายตาไม่ไล่ตามแต่ทุกคนรู้ว่า เธอคือศูนย์กลางของโต๊ะอาหารในค่ำคืนนี้ แสงไฟเหนือศีรษะสว่างวาบ ก่อนจะนิ่งสงัดอีกครั้ง ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยความเงียบ แต่ความเงียบนั้นดังยิ่งกว่าคำพูดใดๆแม่ผัวหยุดยืนกลางห้อง แผ่นหลังที่เคยตรงสง่าเริ่มโค้งเล็กน้อย เธอกำมือแน่น แต่ความเย็นชาจากปลายนิ้วไหลย้อนขึ้นมาถึงหัวใจ สายตาของคนทั้งบ้านจับจ้อง ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อย บรรยากาศเหมือนห้องสี่เหลี่ยมกำลังหดแคบลงทุกที ลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้น แววตาเธอไม่สั่นไหว รอยยิ้มบางยังคงอยู่บนริมฝีปาก แต่กลับแฝงพลังที่ทำให้ผู้มองไม่อาจหลบหนี เสียงช้อนหล่นจากมือใครบางคน กระทบพื้นดังแกร่ง ทุกคนสะดุ้งเฮือก ความเงียบที่หนักอึ้งยิ่งทวีขึ้นอีก แม่ผัวหันหน้ากลับมา ริมฝีปากเผยอาราวกับจะพูด แต่คำที่ติดอยู่ในลำคอไม่ยอมหลุดออกมา ลูกสะใภ้ยังนั่งนิ่ง ร่างเธอสงบเย็นเหมือนหินผา แต่รัศมีที่แผ่ออกมาทำให้คนทั้งบ้านรู้สึกสั่นสะท้าน เงาบนผนังทอดยาว สั่นไหวเหมือนกำลังเผยความจริงบางอย่าง ความจริงที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมาแม่ผัวกำลังตัวสั่น เสียงหายใจทีรัวดังสะท้อนชัดในห้องเงียบ เธอกวาดตามองคนในบ้าน หวังจะหาพวกมาช่วยกู้หน้า แต่ทุกสายตากลับเบือนหนี ไม่มีใครยื่นมือเข้าข้างเธอแม้แต่คนเดียว บรรยากาศรอบโต๊ะอาหารเย็นเยือก เหมือนลมหนาวพัดผ่านโดยไร้ต้นเหตุ กลิ่นอาหารที่เคยหอมพลันกลายเป็นกลิ่นขมปร่า ราวกับกำลังตอกย้ำความล้มเหลว ลูกสะใภ้ยังคงนั่งนิ่ง เธอเพียงหายใจลึก แล้วเอ่ยประโยคช้าๆ ชัดเจนจนทุกคนได้ยิน ความเงียบที่ทุกคนเลือกในคืนนี้ อาจเป็นเสียงตัดสินที่ดังที่สุด เสียงนั้นก้องสะท้อน เสียดแทงหัวใจแม่ผัวทันที เธอถอยหลังอีกก้าว มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น โต๊ะทั้งโต๊ะยังคงเต็มไปด้วยอาหาร แต่ไม่มีใครยกช้อนขึ้นอีก ทุกคนเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความจริงที่ไม่อาจหนีแม่ผัวหายใจแรง ดวงตาเบิกกว้างราวกับไม่อาจยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เสียงหัวใจเธอเต้นดังแข่งกับนาฬิกาบนผนัง ทุกจังหวะเหมือนคำตัดสินที่บีบคั้นเข้าไปในอก คนในบ้านนั่งแข็ง บางคนก้มหน้าจนชิดจาน บางคนหลับตาแน่นราวกับไม่อยากเห็นภาพตรงหน้า ลูกสะใภ้ยังคงนิ่ง เธอไม่แสดงท่าทีสะใจ เพียงจ้องไปที่ข้าวคำสุดท้ายในจาน ก่อนจะค่อยๆตักเข้าปากอย่างสงบ แสงไฟบนเพดานส่องกระทบใบหน้าเธอ จนเกิดเงาคมชัดบนผนัง เงานั้นทอดยาวเหมือนร่างของผู้พิพากษา ที่กำลังชี้ชะตาอยู่เงียบๆ แม่ผัวกัดฟันแน่น เสียงกรามเสียดสีกันดังแผ่ว แต่ไร้ถ้อยคำใดเล็ดลอดออกมา ความเงียบที่ปกคลุม กลับกลายเป็นเสียงก้องในใจทุกคน ดังยิ่งกว่าการตะโกนใดๆที่เคยได้ยินบนโต๊ะอาหารนี้แม่ผัวก้าวถอยหลังช้าๆส้นรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนในห้องที่เงียบงัน เธอพยายามยกศีรษะขึ้น แต่แววตาที่สั่นไหวไม่อาจปิดบังความพ่ายแพ้ มือเธอสั่นจนจับพนักเก้าอี้ไม่มั่น เสียงไม้เอียดอาดดังขึ้นราวกับประจานความอ่อนแอ ลูกสะใภ้ยังคงนั่งสงบ สายตาเรียบเย็นจับจ้องโดยไม่ต้องเอื้อนเอ่ยคำใด ความเงียบที่ค้างคา แผ่ซ่านไปทั่วห้องราวกับหมอกหนาทึบ ทุกลมหายใจของคนในบ้านเต็มไปด้วยแรงกดดัน แม่ผัวขบกรามจนกล้ามเนื้อขึ้นเป็นสัน หยดเหงื่อซึมออกมาตามขมับ เธอพยายามฝืนยิ้มแต่ริมฝีปากกลับบิดเบี้ยวไม่เป็นรูป สายตาทุกคู่ยังคงจับจ้อง ไม่มีใครลุกไม่มีใครขยับ ราวกับกำลังรอคอยการแตกหักบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในวินาทีถัดมาแม่ผัวก้าวถอยไปจนชิดผนัง แผ่นหลังชนกับความเย็นแข็งของปูน เสียงสะท้อนเบาๆดังขึ้น เหมือนโลกทั้งใบกำลังตอกย้ำความอับอาย ดวงตาเธอสั่นระรัว พยายามมองหาคำพูดเพื่อโต้กลับ แต่ในลำคอมีเพียงความว่างเปล่า ทุกถ้อยคำที่เคยใช้เป็นอาวุธหายไปหมดสิ้น ลูกสะใภ้ยกสายตาขึ้น แววตาเธอไม่ดุดันไม่แข็งกร้าว แต่กลับเต็มไปด้วยพลังที่ไม่อาจสั่นคลอน ความสงบนิ่งของเธอกลับทำให้ทุกคนหวาดกลัวมากกว่าเสียงตะโกน คนในบ้านนั่งตัวแข็ง เสียงหายใจแผ่วเบากลายเป็นเพียงเสียงเดียวที่ขยับอยู่ในห้อง แม้แต่เด็กเล็กก็หยุดส่งเสียง ราวกับรู้ว่ากำลังมีบางสิ่งสำคัญเกิดขึ้นตรงหน้า แม่ผัวกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ หยดน้ำใสปรากฏที่หางตา แต่เธอกลับรีบยกมือเช็ดออกอย่างรวดเร็ว กลัวว่าทุกคนจะเห็นร่องรอยแห่งความพ่ายแพ้นั้น ลูกสะใภ้ยังนั่งมั่นคง เงาของเธอทอดยาวบนพื้น เหมือนกำลังกลืนกินอำนาจเก่าที่เคยครอบงำบ้านหลังนี้มาเนิ่นนานแสงไฟบนเพดานส่องลงตรงกลางโต๊ะ เงาของลูกสะใภ้ยิ่งชัดเจน ราวกับกำลังขยายครอบคลุมทุกมุมห้อง แม่ผัวหอบหายใจถี่ เสียงเหมือนคนที่กำลังจมอยู่ในน้ำ ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่เธอ ไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วย มือเธอเกาะผนังแน่น เล็บกรีดลงบนปูนจนเป็นรอยขาวเป็นทาง แต่ก็ไม่อาจพยุงศักดิ์ศรีที่กำลังถล่มทลาย ลูกสะใภ้นั่งนิ่ง ปลายนิ้วแตะขอบจานอย่างแผ่วเบา เหมือนสัญญาณบอกว่าเธอยังคงควบคุมทุกอย่างบนโต๊ะนี้ บรรยากาศหนักแน่นจนเสียงนาฬิกากลายเป็นคมมีด ทุกการเดินของเข็มเหมือนตัดลึกลงในความอดทนของแม่ผัว ในที่สุด แม่ผัวก้มหน้าลง ไหล่ที่เคยตั้งตรงสั่นระริก เธอไม่เอื้อนเอ่ยแม้แต่คำเดียว ความเงียบครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการยอมแพ้ แต่เป็นรอยร้าวที่เริ่มเปิดเผย พร้อมจะกลืนกินบรรยากาศของบ้านทั้งหลังเสียงหายใจแม่ผัวดังสะท้อนในห้อง ช้าหนักและเต็มไปด้วยความเหนื่อยอ่อน เธอยังคงก้มหน้า ดวงตาไม่กล้าเงยขึ้นสบกับใคร ราวกับสายตาเพียงคู่เดียวก็เพียงพอจะทำลายกำแพงศักดิ์ศรีที่เธอสร้างมาทั้งชีวิต ลูกสะใภ้ยังคงนิ่ง ริมฝีปากแตะรอยยิ้มบาง ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งชัยชนะ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่รู้ว่าอีกฝ่ายไม่มีทางสู้ได้อีกแล้ว คนในบ้านนั่งเงียบ เก้าอี้แข็งราวกับพันธนาการ ไม่มีใครแม้แต่จะขยับนิ้ว ทุกคู่ตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและสับสน แม่ผัวขบฟันกรอด เสียงเสียดสีดังเบาๆจากขากรรไกร หยดเหงื่อไหลลงจากขมับ แต่เธอก็ยังไม่กล้าเปล่งคำใดออกมา เงาของลูกสะใภ้ทอดยาวบนผนัง ซ้อนทับกับเงาของแม่ผัวที่โค้งอะ เหมือนกำลังบอกเล่าถึงการผลัดเปลี่ยนของอำนาจในบ้านหลังนี้ ความเงียบยังคงแผ่ปกคลุม จนเหมือนเวลาหยุดเดิน ทุกคนรู้ว่าในค่ำคืนนี้ สิ่งที่ถูกทำลายไปแล้วจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปเสียงนาฬิกาบนผนังยังคงดังต่อเนื่อง ติ๊กติ๊กติ๊ก แต่ละจังหวะเหมือนย้ำเตือนว่าความเงียบนี้กำลังกลายเป็นคำพิพากษา แม่ผัวกำลังตัวสั่น ลมหายใจสั้นถี่ราวกับคนวิ่งหนีจากบางสิ่ง มือที่เคยกำแน่นเริ่มคลายออก เหลือเพียงความว่างเปล่าอยู่กลางฝ่ามือ สายตาของลูกสะใภ้ไม่เปลี่ยน นิ่งเย็นและแน่วแน่ เธอไม่พูดแม้แต่คำเดียว แต่ทุกการมองทำให้แม่ผัวเหมือนถูกกดทับจนไร้เรี่ยวแรง คนในบ้านค่อยๆก้มหน้าลงทีละคน ไม่มีใครกล้าเอ่ยเสียง บรรยากาศกดดันราวกับควันหนาทึบ ปิดกั้นแม้แต่ลมหายใจ แม่ผัวกัดริมฝีปาก หยดเลือดซึมออกมาเล็กน้อย เธอยกมือขึ้นปาดแต่กลับยิ่งทำให้ภาพนั้นชัดเจน ความพ่ายแพ้ที่ไม่อาจปิดบังได้อีกต่อไป แสงไฟกระทบใบหน้าลูกสะใภ้ เผยให้เห็นความสงบที่ลึกซึ้ง ความสงบที่แข็งแรงกว่าเสียงใดๆ และนั่นเองที่ทำให้แม่ผัวหมดสิ้นทุกหนทางจะโต้กลับ แม่ผัวทรุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้ใกล้ผนัง เสียงขาเก้าอี้ครูดกับพื้นดังสะท้อน เหมือนประกาศความอ่อนแรงให้ทุกคนได้ยิน เธอหลับตาแน่น ลมหายใจร้อนเผาลอดออกจากปาก ไหล่ที่เคยตั้งตรงสั่นระริกไม่หยุด คนในบ้านเฝ้ามองเงียบงัน ไม่มีใครยกช้อนขึ้นมาอีก ราวกับเกรงว่าความเคลื่อนไหวเล็กน้อยจะทำให้บรรยากาศแตกสลาย ลูกสะใภ้นั่งตัวนิ่ง เธอเอียงหน้ามองแสงไฟเหนือศีรษะ ปล่อยให้เงาตัวเองทอดยาวปกคลุมโต๊ะอาหารทั้งโต๊ะ เสียงหัวใจแม่ผัวดังชัด รัวแรงเหมือนกลองรบที่แพ้พ่าย ความเงียบรอบข้างกลับยิ่งทำให้เสียงนั้นดังก้อง ริมฝีปากเธอสั่น แต่ไม่มีคำใดเล็ดลอดออกมา ทุกถ้อยคำที่เคยใช้กดข่ม ตอนนี้กลายเป็นเพียงเถ้าธุลีในลำคอ บรรยากาศในห้องเหมือนถูกผนึก ไม่มีลมพัดไม่มีเสียงอื่นใด เหลือเพียงเงาสองเงาที่เผชิญหน้ากัน หนึ่งโค้งพ่ายแพ้ อีกหนึ่งสงบเยือกเย็นแต่แฝงพลังที่ไม่มีใครกล้าท้าทายแม่ผัวก้มหน้าลงต่ำ เส้นผมปรกแก้มบดบังแววตาที่พร่าเลือน เสียงหายใจเธอสั่นระรัว แต่แผ่วเบาจนแทบกลืนหายไปกับความเงียบของห้อง มือที่วางบนตักค่อยๆคลายออก นิ้วที่สั่นไหวเผยให้เห็นร่องรอยเล็บกดลึกจนผิวแดงช้ำ ลูกสะใภ้ขยับเล็กน้อย เธอวางช้อนข้างจานอย่างมั่นคง แสงไฟสะท้อนบนโลหะเป็นเส้นวาววับ คล้ายประกายที่ขีดเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างอดีตกับปัจจุบัน สายตาคนทั้งบ้านยังคงจับจ้อง ไม่มีใครกล้าออกเสียง แม้แต่เสียงกลืนน้ำลายก็เหมือนจะดังเกินไปในห้วงเวลานั้น แม่ผัวขบฟันก่อนอด เสียงบดเคี้ยวความโกรธขมขื่นดังเบาๆแต่ไร้พลังเหมือนครั้งก่อน ดวงตาที่เคยคมกริบพลันหม่นมัว ลูกสะใภ้เพียงยกแก้วน้ำขึ้น จิบอย่างสงบ เสียงน้ำไหลผ่านลำคอชัดเจน ดังก้องเหมือนคำยืนยันว่าเธอคือผู้กุมอำนาจในค่ำคืนนี้ เงาของทั้งสองทอดซ้อนกันบนผนัง แต่เส้นเงาของลูกสะใภ้กลับชัดกว่า ยาวกว่า และหนักแน่นกว่าอย่างไม่อาจปฏิเสธแม่ผัวนั่งนิ่ง แผ่นหลังที่เคยตรงสง่าเริ่มโค้งลงเรื่อยๆเหมือนกำลังถูกน้ำหนักที่มองไม่เห็นกดทับอย่างโหดร้าย แววตาของเธอพร่าเลือน ริมฝีปากเผยอคล้ายจะพูด แต่กลับมีเพียงลมหายใจสั่นเครือหลุดรอดออกมา ลูกสะใภ้ยังคงสงบ เธอวางแก้วน้ำลงบนโต๊ะอย่างนุ่มนวล เสียงกระทบเบาๆกลับดังชัด ราวกับระฆังที่ประกาศจุดจบของบางสิ่ง คนในบ้านนั่งก้มหน้า ไม่มีใครกล้าเอ่ยแม้แต่คำเดียว ทุกคู่ตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและสับสน แต่ก็ไม่มีใครกล้าฝืนกระแสเงียบงันนี้ แสงไฟเหนือศีรษะไหวระริก เงาของแม่ผัวสั่นตาม บางขณะเหมือนจะหายไป ถูกกลืนโดยเงาทอดยาวของลูกสะใภ้ที่ทาบทับลงมาทั้งหมด เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ แต่ละวินาทีคมชัดเหมือนเข็มทิ่มแทงลงกลางอกแม่ผัว บอกชัดเจนว่าอำนาจที่เธอเคยถือครอง ไม่อาจกลับคืนมาได้อีกแล้วแม่ผัวเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ เสียงหายใจของเธอแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความสั่นคลอนที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน มือที่เคยยกชี้สั่งสอน กลับวางนิ่งบนตัก ปลายนิ้วกระตุกเล็กน้อยเหมือนคนไร้เรี่ยวแรง ลูกสะใภ้นั่งตรง แววตานิ่งสงบคล้ายผืนน้ำที่ไร้ระลอก แต่ในความนิ่งนั้นกลับสะท้อนพลังที่กดทับทุกคนในห้อง จานข้าวตรงหน้าไม่มีใครแตะต้อง กับข้าวที่เคยหอมกรุ่นกลายเป็นเพียงเศษเย็นชืด ไร้รสชาติเมื่อเทียบกับความขมในบรรยากาศ แม่ผัวก้มหน้าลงต่ำ เส้นผมปรกแก้มปิดบังร่องรอยน้ำตาที่คลอเบ้า เธอพยายามกลืนความอับอายลงคอ แต่ยิ่งกลืนยิ่งเจ็บร้าว ลูกสะใภ้ยกสายตาขึ้นมองเพียงชั่วครู่ แล้วปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่แทนถ้อยคำ ทุกคนรับรู้โดยไม่ต้องเอ่ยออกมา ว่าอำนาจบนโต๊ะอาหารนี้ได้เปลี่ยนมือไปแล้วแม่ผัวเงยหน้าขึ้นช้าๆสายตาของเธอพร่าเลือนแต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ริมฝีปากที่เคยแข็งกร้าวแย้มออกเล็กน้อย คล้ายรอยยอมรับที่ไม่อาจเอื้อนเอ่ยเป็นถ้อยคำ ลูกสะใภ้หายใจลึก เธอวางมือลงบนตักอย่างสงบ แววตาไม่แข็งกร้าวไม่ท้าทาย แต่เป็นความนิ่งที่อ่อนโยนและหนักแน่นในเวลาเดียวกัน คนในบ้านค่อยๆเงยหน้าขึ้น บรรยากาศที่หนักอึ้งเริ่มคลายลง เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ แต่ไม่ได้ฟังดูคมชัดเหมือนก่อนหน้านี้ แม่ผัวก้มหน้าลงอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความอับอาย แต่เพราะหัวใจยอมจำนนต่อความจริง ว่าผู้หญิงตรงหน้าคือคนที่บ้านหลังนี้ต้องการให้ยืนอยู่ด้วย ลูกสะใภ้ยกช้อนขึ้นตักข้าวคำใหม่ เสียงช้อนกระทบจานเบาๆดังขึ้น คล้ายสัญญาณเริ่มต้นบทใหม่ ที่ไม่ใช่การต่อสู้แต่เป็นการอยู่ร่วมกัน โต๊ะอาหารที่เคยเงียบงัน เริ่มกลับมามีเสียงหายใจที่ผ่อนคลาย กลิ่นแกงแม้จะเย็นชืดแต่กลับไม่ขมขื่นอีกต่อไป ในความเงียบนั้น มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ต้องประกาศ เพราะทุกคนล้วนรู้แล้วว่า ค่ำคืนนี้ได้พลิกชะตาของบ้านหลังนี้ไปตลอดกาล